เจริญธรรม ญาติธรรมญาติสนิทมิตรสหาย ทุกคนทุกท่าน ขณะนี้พระอาจารย์และพระภิกษุสงฆ์ก็ได้ สวดมนต์ทำวัตรเป็นภาษาบาลี ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลำดับต่อไปก็จะเป็นการสวดมนต์แปล และอธิบายขยายความในพระธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้า ให้เกิดความเข้าใจ เป็นลำดับต่อไปพอสังเขปตามสมควรแก่เวลา ดังต่อไปนี้ อัตตทังวาหิภิกขเวสัมปัสสมาเนนะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อบุคคลมองเห็นอยู่ซึ่งประโยชน์ตนก็ตาม อาระเมวะอปมาเทนะสัมปาเทตุงก็ควรแล้วนั้นพร้อมด้วยความไม่ประมาท ปารัทังวาหิภิกขเวสัมปัสสมา เนนะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อบุคคลมองเห็นอยู่ซึ่งประโยชน์แห่งคนเหล่าอื่นก็ตาม อาระเมวะอปมาเทนะสัมปาเทตุง ก็ควรแล้วนั้นเทียวเพื่อยังประโยชน์แห่งชนเหล่าอื่นให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท อุภายาทังวาหิภิกขเวสัมปัสสมาเนนะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อบุคคลเห็นอยู่ซึ่งประโยชน์ทั้งสองฝ่ายก็ตาม อาเมวะอัปมาเทนะสัมปาเทตุง ก็ควรแล้วนั้น เทียวเพื่อยังประโยชน์ทั้งสองฝ่ายให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท อิติด้วยประการฉะนี้แล นี่คือ พุทธโอวาทคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า อัน เป็นบท พระภาษาบาลี และแปลไทย ตามที่ ท่านได้ยินได้ฟังไปเมื่อสักครู่นี้ลำดับต่อไปพระอาจารย์ก็จะได้อธิบาย ขยายความ ในความแห่งพระธรรมเทศนาดังกล่าวข้างต้นนั้น เป็นลำดับสืบต่อไปพอสังเขปดังต่อไปนี้ก่อนอื่นก็ขอ นมัสการถวายความเคารพพระอาจารย์วัดห้วยระยะนครศรีธรรมราชพระอาจารย์อยู่ภาคใต้ แล้วก็ สุนิว เจริญพรสุนิว ชา ชาชาเฮียถ้าอ่านก็ขอไปนะว่าบางทีชื่อมันเป็นภาษาทับศัพท์ ก็ อ่านยากนะบางที สำเนียงแต่ละ แต่ละชาติไม่เหมือนกัน นะ พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่า นะ ภิกษุทั้งหลาย เมื่อเรามองเห็นประโยชน์ตนก็ตามเนี่ย นะ ควรที่จะยังประโยชน์ตน ให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท แปลว่าอะไรแปลว่า ประโยชน์ตนที่จะเกิดขึ้นหมายถึงการที่เรา เกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนามีสติปัญญาอันเป็นเลิศ เกิดมาแล้วได้พบพระธรรมอันถูกต้อง พร้อมที่จะทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นคือการศึกษา เล่าเรียนพระธรรมวินัย และ การปฏิบัติธรรม ไปตามหลักของพระธรรมวินัย มีสมาธิปัญญาเป็นต้น เพื่อที่จะทำให้กุศลที่ขึ้น ให้เกิดขึ้นมีในขันธสันดาน เพื่อที่ละอกุศลที่เกิดขึ้น และไม่ ให้อกุศลใหม่ขออภัยอินเทอร์เน็ตสะดุด เรื่อย ประโยชน์ตนก็คือ ประโยชน์แห่งบุญกุศล ประโยชน์แห่งสติปัญญาอันรู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริงประโยชน์ เพื่อที่จะปฏิบัตินำไปสู่การพ้นทุกข์ของตัวเอง ประโยชน์ในที่นี้ไม่ได้ ไม่ได้หมายถึง ผลประโยชน์ในทางที่เป็นอามิสหรือว่าผลประโยชน์ในทางที่เป็น สมบัติมีแก้วแหวนทองทรัพย์สินนั้นเป็นต้น แต่ประโยชน์ในที่นี้หมายถึง อริยทรัพย์ที่เป็นบุญเป็นกุศลเป็นเสบียงในการเดินทางสืบต่อไป แต่อีกนัยยะหนึ่งถ้าบุคคลปุถุชนผู้ยังเรือน จะแสวงหาประโยชน์อันเป็นทรัพย์สินนั้น ก็แสวงหาได้แต่อย่าห้า อย่าให้ไปละเมิดศีลห้าเช่นไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ นะไม่ ค้าขายของที่ผิดกฎหมาย พระพุทธ เจ้าได้ตรัสต่อไปว่า ปรัตถังวาหิภิกขเว สัมปัสสมาเนนะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อบุคคลเห็นประโยชน์ซึ่งเป็นประโยชน์แห่งชนเหล่าอื่นก็ตาม ควรแล้วนั่นเทียว เพื่อที่จะ ยังประโยชน์ชนเหล่านั้นให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท หมายถึงว่าการที่ เราได้ศึกษาพระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าและปฏิบัติจนรู้แจ้งเห็นจริง ตามความเป็นจริงแล้วว่าพระธรรมวินัยที่เราได้ศึกษาและปฏิบัตินั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้อง สามารถที่จะตรัสรู้ตามพระพุทธเจ้าได้จริง สามารถที่จะรู้แจ้งเห็นจริงตามความจริงถ้าเราจนเข้าถึงธรรมแล้ว เราก็ ทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับผู้อื่นด้วยด้วยการเผยแผ่ธรรมนั้นให้ผู้อื่นได้เกิดความรู้แจ้งเห็นจริง ได้เกิด การนำเอาไปปฏิบัติ เพื่อที่จะทำให้เกิดความสำเร็จ การตรัสรู้ ตามพระพุทธเจ้าและพระอริยเจ้า และตนเองสืบต่อไป เรียกว่า นะให้การศึกษาปริยัติกับเขา และ ให้เขาเอาไปปฏิบัติอย่างถูกต้อง จนเขาได้เข้าถึงความปฏิเวธคือความพ้นทุกข์ ถ้าเป็นในสายธรรมก็จะมีการอบรมสั่งสอนในเรื่องของศีลสมาธิปัญญาเพื่อให้ได้บรรลุมรรคผลนิพพาน แต่ถ้าเป็นในสายโลกส่วนใหญ่ก็จะแสดงพระธรรม สั่งสอนด้วยเรื่องทานศีลภาวนาเป็นต้น เพื่อให้เกิด การที่เขาได้ ให้ทานรักษาศีลและเจริญภาวนาให้เกิดบุญกุศลในเบื้องต้นเป็นประโยชน์สืบต่อกับเขาไป พระพุทธเจ้าได้ตอบไปว่า ปุพพยถัง เมื่อบุคคลมองเห็นประโยชน์ทั้งสองฝ่ายก็ตาม ก็ควรแล้วนั่นเทียว เพื่อยังประโยชน์ทั้งสองฝ่ายให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท ด้วยประการฉะนี้แล นะ พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ว่า นะเมื่อเราเห็นประโยชน์ตนและผู้อื่นแล้วนั้นเรา ก็ควรที่จะยังประโยชน์และผู้อื่นให้ถึงพร้อม ไปด้วยกันไม่ใช่ว่า เราปฏิบัติแล้ว บรรลุธรรมแล้ว เราก็ทำเฉยซะ ไม่เทศนาไม่สั่งสอนไม่อบ คนอื่นที่ยังไม่รู้ เขาก็ไม่รู้ถ้าเราไม่เทศนาต่อ เขาก็ไม่รู้ไม่มีใครรู้ ตามไม่มีใครตรัสรู้เองได้ แต่ถ้าเรา ทำประโยชน์แล้ว แล้ว และ เมื่อเขาได้ปฏิบัติเขาก็จะได้พ้นทุกข์ ตามสถานะแห่งการปฏิบัติ ของตนไม่ว่าจะเป็น ทางโลกหรือทางธรรมก็ตาม การที่ เรา ได้กินข้าว ของชาวบ้าน แล้วเราได้ อาศัย ข้าวน้ำปัจจัยสี่เขาเพื่อยังอัตภาพลงอยู่ได้เพื่อประพฤติพรหมจรรย์ เพื่อที่จะปฏิบัติเกิดความรู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริง เพื่อที่จะพ้นทุกข์ เมื่อเราปฏิบัติแล้ว เราได้รู้แจ้งเห็นจริงแล้ว เราได้ปฏิบัติ หนึ่งเราไม่ได้ปฏิบัติ ตามคำสั่งสอนพระพุทธเจ้า สองเราไม่ได้ตอบแทนพระคุณของ ท่านผู้มีพระคุณทั้งหลาย ที่ ได้ ใส่บาตรให้เรากิน นะที่ได้ให้น้ำเรากินให้ได้อยู่ที่อยู่อาศัยให้เสื้อผ้ายารักษาโรคเรา ทั้งที่ ในขณะที่ เราปฏิบัติอยู่ เราก็ต้องอาศัยปัจจัยสี่ของเขามาเพื่อดำรงชีพ ไม่มีใครเลยที่ไม่ได้ฉันข้าวไม่ได้ฉันแล้วปฏิบัติตนบรรลุ เป็น พระอรหันต์ได้ แต่ เมื่อ เราได้อาศัยข้าวน้ำปัจจัยของชาวบ้านหรือว่าญาติโยมแล้ว เราก็ควรที่จะตอบแทนบุญของญาติโยมนะด้วยการที่ทำให้เกิดประโยชน์ต่อเขา ด้วยการที่นำพาเขาไปสู่ความพ้น เช่นในเรื่องของทานศีลภาวนา หรือศีลสมาธิปัญญาก็ตาม นะ จะเป็นด้วยเรื่องของสติปัฏฐานสี่อริยมรรคมีองค์แปด โพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการ หรืออานาปานสติอสุภะอาทีนวะหรือแม้กระทั่งไตรลักษณ์ จนที่สุดแล้วได้บรรลุอริยสัจสี่ เขาบุคคลนั้นก็จะ ได้รับประโยชน์อย่างอเนกอนันต์ ด้วยการที่เราอาศัยข้าวน้ำเขาเป็นเครื่องอยู่เครื่องอาศัยเราก็ต้องตอบแทนบุญเขา ไม่ใช่ว่าหนึ่งนิ่งเฉยหรือสองกินแล้วไม่ได้ศึกษาไม่ได้ปฏิบัติให้ดี นะหรือว่าการที่เราอาศัยเขาแล้วเราไม่เห็นคุณค่าของข้าวน้ำของเขานะ ทำเป็นเฉยทำเป็นนิ่งไม่ทำหน้าที่ให้ดี ก็ ไม่ เกิดประโยชน์ใดๆที่เกิดขึ้นกับตัวเอง เรียกว่า ละทิ้ง ประโยชน์ตนและผู้อื่นให้หมดไป ด้วยความประมาท นะเพราะฉะนั้น บุคคลใดก็ตามที่ ประมาท ก็เปรียบเสมือนผู้ที่ตายไปแล้วนั่นเอง ก็คือตายจากประโยชน์ที่จะเกิดขึ้น ใน สวรรค์ก็ดี มนุษย์ก็ดีพรหมก็ดีนิพพานก็ดี พลาดโอกาสนี้ไปนะพลาดโอกาสที่จะทำประโยชน์ผู้อื่นให้ถึงพร้อมเกิดขึ้นคือไม่สามารถที่ แสดงธรรมหรือเทศนาให้ผู้อื่นได้ ได้ ได้เห็นแจ้งรู้จริงตามความเป็นจริงได้พ้นทุกข์ได้ตัดกิเลสอาสวะ ให้ขัดเกลากิเลสให้เบาบางลงและหมดสิ้นไปได้ในที่สุด เพราะฉะนั้นแล้วเราทั้งหลายไม่ควรที่จะประมาท ในการที่จะศึกษา หลักธรรมการ ทำคำสั่งสอนที่ถูกต้องและปฏิบัติให้ถูกต้องและเมื่อเราได้เห็น ความถูกต้องแล้วรู้แจ้งเห็นจริงแล้วเราก็ เอาหลักธรรมที่ถูกต้องนั้นไปเผยแผ่ ให้กับบุคคลอื่นให้กับชาวโลกได้ รู้ตามด้วยนี่คือสิ่งที่ เรียกว่าความไม่ประมาทตามหลักคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า แต่ก็ต้องระมัดระวังว่า บางครั้งบางท่านบางองค์ตั้งใจศึกษาก็จริงแต่ไปรับการศึกษาที่ผิด นะและเมื่อได้รับการศึกษาที่ผิดผิดแล้ว ตัวเองก็ ตั้งตนเป็นครูบาอาจารย์เปิดสำนักสั่งสอนในทางที่ผิดผิด ก็จะนำพาบุคคลอื่น ไปในทางที่ผิดผิด โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ให้ข้าวให้น้ำให้ปัจจัยสี่แต่เรากิน เมื่อ เรา พูดเทศนาหรือว่าชี้นำไปในทางที่ผิดๆเท่ากับว่านำพาผู้มีพระคุณของเราสู่ความมืด ที่ มืดมิดสนิท มากกว่าเดิมอีก เพราะฉะนั้นแล้ว นั่นไม่ใช่สิ่งที่ ดี นั่นไม่ใช่ความกตัญญูกตเวที แต่มันเป็นสิ่งที่จะนำพาไปสู่ความหายนะทั้งผู้เทศน์ผู้สอน และก็ผู้ที่ปฏิบัติตาม เพราะฉะนั้นแล้วการที่ เราจะศึกษา กับใคร สำนักไหนเราก็ต้องดูให้ดี พิจารณาให้ดีแล้วก็ทดลองปฏิบัติดูว่าใช่หรือไม่ใช่ ถ้าปฏิบัติแล้วใช่ เราถึงได้เอามาสอนต่อ ไม่ใช่ว่าพอปฏิบัติแล้วตัวเองก็ไม่ใช่ยังอึดอัดงุนงงอยู่เลย ก็เอามาสอนต่อนะหรือเขาบังคับให้มาสอน ก็ต้องมาสอนก็เอาสิ่งที่ผิดๆมาสอนก็ตกนรกไปเหมือนกันนะเพราะถ้าไม่สอนก็ต้องถูกปลดจากตำแหน่ง นะ ก็ ถือว่าเป็นสิ่งที่ กระด้างกระเดื่องต่อผู้บังคับบัญชาก็ยศไม่ขึ้นตำแหน่งก็อาจจะปลดซ้ำ เพราะฉะนั้นแล้ว ก็ต้อง รับผิดชอบต่อคำสอนที่บิดเบือน นะ เพราะฉะนั้น การที่ เราท่านทั้งหลาย นะ เกิดมาในยุคนี้ ผ่านกาลเวลามา สองพันหกร้อย กว่าปีแล้ว ในพระพุทธศาสนาคำสอนของพระพุทธเจ้า ก็ได้ถูกบิดเบือนออกไปเป็นอย่างมากแต่สิ่งที่ถูกต้องก็ยังมีมาก เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายควรจะไป ศึกษาในสำนักที่ มีครูบาอาจารย์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติตรงปฏิบัติจริงและสามารถที่จะ เข้าถึงธรรมได้จริง ด้วยการที่ท่านนำเอามา ปฏิบัติ ด้วยตัวของตัวเองแล้วถึงจะได้เชื่อในคำสั่งสอนของ เขาเหล่านั้นแต่ถ้าปฏิบัติไม่จริง นะรู้รู้ไม่ได้จริง ก็ต้องถอยออกมาหาในสิ่งที่มันเป็นทางถูกต้องสืบต่อไป นะ อย่างพระอาจารย์นะไปศึกษามาหลายที่ ถูกบังคับให้ไปเรียน ยุบหนอพองหน อย่างหนอเหยียบหนอ ซึ่งเราวิเคราะห์แล้วว่า มันไม่ใช่ทางที่พระพุทธเจ้าได้สั่งสอนเอาไว้ เพราะว่าหนึ่งไม่มีในพระไตรปิฎกเล่มใดทั้งสิ้น สองปฏิบัติแล้ว ไม่สามารถที่จะ รู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริงได้ ไม่ก่อให้เกิดองค์แห่งการตรัสรู้สามสิบเจ็ด สาม ไม่สามารถที่จะนำเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ นี่คือสิ่งที่ มันเป็นการที่เราพิสูจน์แล้วว่า มันไม่ใช่แนวทางคำสั่งสอนพระพุทธเจ้า ส่วนแนวทางถูกก็คืออานาปานสตินะหายใจเข้า ยาวรู้ชัดหายใจออกยาวก็รู้ชัดหายใจเข้าสั้นก็รู้ชัดหายใจออกสั้นก็รู้ชัด นะพิจารณาเกสาโรมานะขาตาตัจโจ ที่อุปัชฌาย์สอนมาตั้งแต่แรกนะถูกต้องแล้วพิจารณาให้เห็นเป็นอสุภะความไม่งามอาทีนวะความเป็นรักแห่งโลกให้เห็น ความเป็นไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตาดังนี้เป็นสิ่งที่ตรัสรู้ได้ เมื่อศึกษาไปแล้วโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการมีอินทรีย์ห้าพละห้าสติปัฏฐานสี่อริยมรรคมีองค์แปด โพธิปักขิย โพชฌงค์เจ็ด นะ อิทธิบาทสี่ ดังนี้เป็นต้น นี่คือทางการตรัสรู้ที่แท้จริงที่มีหลักฐานอยู่ในพระไตรปิฎกสามารถที่จะไปเปิดพระไตรปิฎกได้หรือสมัยนี้ยิ่งง่าย เปิดในอินเทอร์เน็ตรู้หมดเลย นะ สิ่งที่พระอาจารย์พูดมามีหมดนะ โพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการคิดเข้าไปเลยนะมีอะไรบ้าง อินทรีย์ห้ามีไหมมีนะเพราะฉะนั้น ต้องศึกษาให้ถูกต้องและ เอาไปทดลองปฏิบัติดู เพื่อที่จะ ให้เรา รู้แจ้งด้วยความจริงว่าเราปฏิบัติ มาถูกหรือ ไม่ถูกนั่นเอง พระอาจารย์ก็แสดงพระธรรมเทศนามาพอสมควรแก่เวลา จึงขออาราธนา คุณพระศรีรัตนตรัย และ คุณบารมีที่เราท่านทั้งหลายบำเพ็ญมาแต่อดีตกาล ปัจจุบันทุกสิ่งทุกประการ รวมกันเป็นพระปัจจัย ส่งให้เราทั้งหลายจงความเจริญ ทาง กายท ใจและทางโลกทางธรรม ขอให้ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท มาททั้งสิ้น ดังนั้นก็ ขอให้ทุกคนทุกท่าน จงมีสติ